กำลังคิดจะรีโนเวทบ้านอยู่ใช่ไหมครับ ก่อนจะลงมือเปลี่ยนบ้านเก่าให้ดูใหม่ ลองฟัง ห้า สิ่งที่ควรรู้ก่อนรีโนเวทบ้าน ข้อที่ หนึ่ง สำรวจโครงสร้างเดิมก่อนทุกครั้ง หลายบ้านเจอปัญหาพื้นทรุด หลังคารั่ว แต่เจ้าของเดิมไม่รู้อาจเจอปัญหาใหญ่ระหว่างทำได้ ข้อที่ สอง วางแผนงบประมาณแบบมีเผื่อ การรีโนเวทนะครับ มักจะเจอค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ควรตั้งงบประมาณเผื่อไว้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไว้เผื่องานฉุกเฉิน ข้อที่ สาม อย่าลืมเรื่องกฎหมาย การต่อเติมทุบผนังทำหลังคาใหม่ บางกรณีต้องแจ้งเขต หรือใช้แบบวิศวกรให้ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อที่ สี่ คิดฟังก์ชันใหม่ให้ตอบโจทย์ชีวิต อย่าทำแค่สวย แต่ใช้งานต้อง work เช่นเพิ่มแสงธรรมชาติ ทำให้ทางเดินสะดวกขึ้น ข้อที่ ห้า รีโนเวทบ้านเท่ากับเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน บ้านเก่าถ้ารีโนเวทดีๆนะครับ ราคาขายปล่อยเช่านะครับ จะขึ้นทันทีจากบ้านโทรมนะครับ กลายเป็นบ้านใหม่ที่น่าลงทุน รีโนเวทบ้านให้คุ้มค่า ต้องวางแผนให้รอบด้าน และเลือกทีมที่ไว้ใจได้ ให้นึกถึงรุ่งโรจน์สิครับ รุ่งโรจนวงศ์ คอนสตรัคชั่น